มาแล้วทีเด็ดเลยงานนี้คุณปู่ครับล้มกองครับโอ้ยไม่ธรรมดาครับทุกคนแน่ สวยจัดครับสวยจัด
เจอของแก่ไปไหนมั้ง
เรียบปิดแล้ววะสี
เอ
โอ้เป็นไงอ่ะ
อ เจอตัวท็อปเนาะ
ยังไง ฮะ นี่ตัวท็อปมาแล้วป๋าเหลาว่าไงครับป๋าเหลา สุดจัดครับนี่ รถนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับใช้ไฟฟ้าครับเพราะว่าเสียงเงียบครับ ใช้แต่แบตเตอรี่นะผม ดูอะรถก๊าซหรือเปล่าวะไม่มีควันเลย นี่คุณปู่ล้มกองครับล้มกองนี่รูปถอยนะรูปถอยทุกคน รูปถอยหลังครับ แหม ดูการ แผ่การมิกของเขาครับ ผลมาแล้วนี่ทันไหมนี่ จัดไปครับลูกพี่ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ มันสุดยอดจริงๆเลย โอ้ ผมไปสอบถามมาแล้วนะครับไม่ใช่คนขับนะครับเป็นเจ้าของรถเองครับเจ้าของรถขับเองเลยครับ ถือว่าประสบการณ์เขานี่ไม่ธรรมดานะ แต่ระบบเขานิ่มมากผมไปนั่งดูแล้วครับ อันนี้เจ๋วเลยครับ ป๋าเราสนใจไหมจัดอีกสักคันหรือเปล่าเนี่ย นี่ เป็นไงเงี้ยฝีมือ
ไหนยังว่า
ฮะ ถึงใจปะ
บัดทางแล้วสุดยอด
สุดยอด
โอ้ไม่คักเนาะ เอาทูดฟืบฟับฟืบฟับเลย คนดึงนะฟืบฟับ
เฮ็ดจะได้ก็ ไอ้สิ
ฟืบฟับเลย ต้องระบบไก่กาก
กระตุกเนาะระบบกระตุกเนาะ
ว่าจะบ่ขึ้น
พูดนะ พวงมาลัยชักเขยอ ไอ้ อย่าดูถูกนะบ่มีควนคือรถปลาเหลาด้วยนี่เบิ่งว่า
เออ
ดู แน่ จัดเต็มสูบไปเลยลูกพี่ เก่าไม่เก่าดูเอาครับพี่น้อง ไม่ได้โม้ครับนี่เก่าแต่เก่าประสบการณ์นะครับผม นี่ครับ งบ20-30 ล้านกินมาแล้วครับ กินมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนครับนี่ งบนี้ไม่ใช่น้อยๆล้านนะครับนี่รถเกรดมาเกรดวันเดียวครับ 20,000 <laughs> สนอมเตอร์ โอ้ ไปยังสไลด์บ่สไลด์ผ่านครับ ที่เบิ้ลเครื่องนี่สไลด์ผ่านนะครับสมหวังบอกกับแม่ แรงตามตังครับ มันมีกองอากาศบ่ว่ารุ่นนี้ปะ
อันนี้
แน่นอน
แดงๆ
ว้า สุดยอดเลยครับ นี่ระบบนุ่มๆเลย ระบบต้องเอาไปขึ้นพุ่นอะไรเด้อ ขึ้นมองรถข้างรถน้ำ เอ้ย นี่มีโอกาสได้รีวิวคุณปู่แบบนี้นี่แหมถูกใจเลยครับ เป็นอะไรที่หาดูยากมากครับทุกคน วงการรถเกรดเดอร์ต้องสะเทือนครับเจอกันนี่เข้าไป <laughs> บ้านเราต้องสะเทือนเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงอ่ะเจอกันเนี่ย สวยจัดครับ เอาให้เสร็จนะลูกพี่
อะไร มันเบิดเปิดก็ต้องวางเสียงอะไร
ตอนเกรดนี่ไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับเปลืองตอนสไลด์ผ่านนะครับ
ตอนเสียงไม่ควรเนาะจะเป็นอะไร
ค่อนข้างที่จะเบิ้ลเครื่องหนักพอสมควรครับดูสไลด์ครับแม่ง
ไปแต่จริงก็ที่
ป๋าหวังว่าสไลด์ทีนึง10 นาทีตอนนู้นก็บอกบาปเขาพูด
เกียร์ข้าวเดียวรู้จะเกียร์เที่ยงเลยเกิดพุทธาเกียร์อะไร
มาตรฐานเนาะ เอาไปเอามามึงนี่บางเนี่ยเพราะเกียรจากนี่ไปเบิดนะ
เดี๋ยวจะกันลูกมา
เนี่ยเนาะ
เท่า
โอ้แกมีประสบการณ์เนาะ โอ้
ดูกันไปก็มาอยู่นี่แหละ
สูตรแต่งครับพี่น้อง เอาอวยครับอวย อวยหันหน้าออกมาครับ พี่น้อง อย่า แกกับครับของแกนะเราอะ ถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับ
แกบ่ได้จอดว่าสิตั้งผาน
เออ
เรื่องเรียนพวกนี้
ว่าได้จอดแล่นๆปุ๊บถิ่มผานลงเลนมา
เออ
ถือบ่ถือสร้างมัน
เออ ไปแกถอยลูกกลับไป
<laughs> เออ โอ้พวงมาลัยล็อกพวงมาลัยล็อก โอ้ อย่าไปเล่งแกเด้อเดี๋ยวแกงุนหงิดเด้ อย่าว่าอยู่ซื่อๆเดี๋ยวจัดให้แกว่า รถต้นตำรับของแคทเลยนะครับก็ว่าได้นะครับคันนี้นี่ แคทธรรมดานะครับ180 HX นะครับผม รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนี่ โอ้เป็นไหนพี่น้องเป็นไหน
เรียกไล่กรอบ
นี่แหละเก่าเก๋าประสบการณ์นี่มันมีความหมายของมันนะครับผม ดู เนียนกิฟครับดู เนียนกิฟครับเอง เอ้ยเจ๊ ยกผานยกผานยกผานโอ้ สุดเกิน มันก็อยากสิเกินนะเนาะ ดูครับดูฝีมือครับ ฝีมือคันนี้นะครับผม เอวอ่อนหลบไปครับเดี๋ยวเอวแข็งจัดให้ครับผมคันนี้ไม่มีเอวนะครับ เอวแข็งครับคันนี้ สุดจัดเลย แกบอกว่าแกกินมาหลายร้านแล้วนะครับไปพวกงานเกรดนี่ <laughs> สมัง <laughs> โอ้ดูถูกรถเขา
เศร้าไปน้ำปลาเราแล้วไป
สมบัติว่าปลาเราบ่ไปแล้วครับมักคันนี้ครับ โอ้ยางไหนเก็บยางเงี้ยเนาะ มาตรฐานครับมาตรฐาน ฮะ ป๋าจัดเสริมทัพอีกไหมป๋าเราสิขายอยู่ดิเราว่า400,000เราว่า ทุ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 400,000เอกสารใบบักม่วง บ่แม่นเล่มทะเบียนในใบบักม่วง
ไฟฟ้าเต็ม
ไฟฟ้าเต็มเบิ่งแบตทั้งหลังแกวะสองหน่วยเนาะไฟฟ้าครบเนาะ รุ่นนี้บ่ได้ใส่อัน น้ำมันเด้ ใส่ก๊าซเงินทอควนบ่มีควนน่ะ รถก๊าซด้วยนี่เบิ่งว่าม้วนมาเต็มใบเลยครับนี่ เป็นไดครับเป็นได โอ้ทำงานดีอยู่นะทุกคน สุดจัดครับ
นี่ตั้งไอ้ปลายมันดำดำ
อ้าว มาดูผลงานครับ หลังจากที่เกรดเสร็จนะครับ สมหวังบดอัดนะครับ โอ้โห งานหยาบเลยทุกคน ด้านข้างมันยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถเกรดเขาไม่เก็บขอบครับ เราก็บดอย่างเดียวครับ มีหน้าที่บด บดอัดอย่างเดียวครับ เอาให้จบนะครับ เอาให้แน่นนะครับผม จัดครับ เฮียหวังเนี่ยบดทั้งวันครับ แหม ผิวเหมือนลาดยางเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ เจอกันหน้างานใหม่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ